เอาเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่รายการ MindSetPro ครับ ก็วันนี้อยู่กับผมครับฟูฟูจังเหมือนเดิมครับกับ EP ที่ 4 แล้วครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับหัวข้อที่มีชื่อว่า Slip ครับ
And what happens is Brandon Ingram will set a flare screen for D'Angelo Russell. And what the Lakers will really look for is Ingram on the slip to the basket. And here it works perfectly, and Ingram gets a dunk.
เทคนิคนี้ครับสามารถใช้ได้กับ ตัวที่มีท่า dash พุ่งเข้าไปยิงเร็วครับ อย่างตัวเทสึยะครับ มุตโต้ฮะ กอและครับ สามารถใช้ได้ซากุระงิโรนะครับ หรือว่าคิโยตะ งงไหม เดี๋ยวมีอีกตัวหนึงครับคือมุราสเมะฮะ ผมว่าตัวนี้ เป็นตัวที่หลายคนแบบไม่คาดฝันนะครับ คือผมพยายามจะทำให้ คนที่เป็นสายฟรีเนี่ย เล่นได้มากขึ้นนะครับ มีโอกาสชนะมากขึ้น มีเทคนิคเพื่อไป ทำให้ตัวละครของเขาเนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ ตัว Slip เนี่ย มีให้ดูอยู่หัวข้อหลักๆทั้งหมด 3 ตัวครับ หัวข้อที่ 1 ครับคือตัวละครครับที่สามารถใช้ได้ หัวข้อที่ 2 ครับ คือตำแหน่งการยืนของคนในทีมครับ ข้อที่ 3 ครับ ตำแหน่งการยืนของคู่ต่อสู้ครับ และก็สุดท้ายครับผมแถมฮะเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของผู้เล่นฮะ การ slip เนี่ยมันจะคล้ายๆการสกรีน pick and roll ครับ แต่ว่า มันจะเร็วกว่า pick and roll หนึ่งจังหวะครับ ก็คือว่า slip เนี่ยมันจะหลอกว่าตัวเองจะวิ่งมาสกรีนข้างหน้า แล้วตัวมันอะพลิกเข้าไปเลยครับ แล้ว layup layup ขาวธรรมดานี่แหละ หรือ dunk สดครับ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปว่าผมทำยังไงครับกับเทสึยะฮะ แล้วฮานากาตะเนี่ยต้องไปยืนเหยียบที่ประมาณเส้น 180 ครับ คือฉีกตัวประกบกันใต้แป้นออกไปเลยฮะ เดี๋ยวมาดูลูกนี้ฮะ ปัจจัยที่หนึ่งครับในการดูฮะ คือถ้าเป็นคนที่ถือบอลเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3 ข้อครับ ที่ต้องทำก็คือ 1 ครับ ส่งบอลครับ 2 ชูตครับ 3 เลี้ยงบอลครับ ผมเลือกข้อที่ 3 ครับ คือการเลี้ยงบอลฮะ พอเลี้ยงบอลเสร็จเนี่ย มันจะมีอีก 2 ข้อหลักๆ ก็คือจะชูตเองเลย หรือส่งบอลครับ แต่ตอนนี้เทสึยะเนี่ยจังหวะที่เราเลี้ยงบอลเนี่ยเขาไม่ได้สกรีนเห็นไหมครับเขาพุ่งตัวเข้าไปก่อนเลย เพราะว่า มันคือการ slip ครับ ก็คือไหลลื่นนั่นแหละ พูดได้ง่ายฮะ นี่ฮะ พอมันหลุดเข้ามาเนี่ยเห็นไหมมันโล่งทันทีเลยนะ เพราะอะไรครับ มากิต้องปิดผม พอเทสึยะมันโล่งเนี่ยมันจะมี2ข้อคือ layup เร็วกับส่งบอลให้ฮานากาตะ แต่ตอนนี้ไม่มีใครปิดเทสึยะทันแล้วฮะเห็นไหมฮะ ก็เรียบร้อยฮะ layup ไปแบบชิวๆครับ pick and roll ฮะ เดี๋ยว ทุกคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ มันใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวมีอีกฮะ มันจะมีหลายช็อตมากครับ ที่พอสลิปเนี่ยแล้วมันโล่ง นี่ฮะ วิ่งวิ่งอยู่ฮะ พุ่งเข้าไปฟึบ นี่ครับ พุ่งเข้าไปฮะ เรียบร้อยครับ ก่อนจะรู้ตัวก็สายไปแล้วครับ เพราะว่าโดน dunk ไปแล้วครับ หรือว่าโดน layup ไปแล้วครับ พอเราทำสลิปประมาณ 2-3 ครั้งแล้วเนี่ย ทีเนี้ยฝั่งป้องกันเนี่ยเขาจะเริ่มระแวงแล้วเห็นไหมฮะ ทีเนี้ยเขาจะยืนเป็นลายเดียวกัน เพื่อเขาจะรอดูว่าเราจะทำยังไง ลูกเนี้ยผมสามารถส่งไปให้ฮานากาตะเล่นได้เลยนะ เพราะว่าเขาโล่งอะพอลิงเดินไปปิดปุ๊บ ผมก็เลยพลิกกลับมา ทีเนี้ยซากุจะคิดว่าพี่โล้นเนี่ยสลิปแน่ๆ เห็นไหมฮะเขาเลยจะไม่ออกมา เสร็จปุ๊บ เจอโล้นสกรีนครับ ไม่มีใครปิดผมแล้วเห็นไหม ผมโล่งแล้วเห็นไหม แล้วผมยิงเนี่ย แต่ลูกนี้แอบซวย คือจริงๆแล้วอ่ะ คือมันควรจะลงครับเพราะว่ามันโล่งแล้วฮะ นี่ครับ มันดันไม่ลงครับ ก็ตามนั้นฮะ เป็นยังไงครับ สลิปฮะ มีสกรีนบ้าง เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย EP หน้าครับ ผมจะทำ pick and roll ฮะ เพราะตรงนั้นเป็น EP ใหญ่เหมือนกัน ซึ่งมันต้องใช้ครับ มันต้องประยุกต์กันหลาย ๆ เทคนิค มันทำให้คุณอ่ะ เล่นเกม slam dunk สนุกขึ้น เหมือนคุณเล่นบาส street บาสจริงเลยฮะ อ่ะ ลูกนี้ครับ ผมเจอแล้ว คือ ผมจะ spin move ไปทางขวา แล้วเทสยะสลิป ทีเนี้ยฮานากาตะจะว่างดูนะ เพราะว่าไอเนี้ยมันรู้แล้ว นะครับ ดูนะฮะ เห็นไหม ถ้าเกิดฮานากาตะรู้งานนะครับฮานากาตะต้องยืนตรงนี้ครับ นึกออกไหมคุณเห็นภาพแล้วใช่ไหมฮานากาตะยืนรอครับ คือโพสต์บอลรอเลยว่าจะ fade พอบอลมาถึงก็ fade เลยก็คือลงเลย เนี่ย ดูดิ ขนาด พอลิงเข้าไปรอตบซากุรอตบฮานากาตะถ้า fade เลยก็ทันอีกนะ เห็นไหมฮะ เนี่ย ถ้า fade เลยก็ทันนะฮะไม่มีใครตบถึงนะฮะ นี่ครับ เป็นไงฮะ เทคนิคสลิปง่ายๆครับ ที่สายฟรีก็เล่นได้ครับ ผมบอกเลยว่า โอ้โห ถ้าดูคลิปนี้นะ ถ้าแบบสามารถช่วยให้กลุ่มคนกลับมาเล่นได้ครับ ไม่ต้องคิดว่าเกมนี้ pay to win เสมอไป อยากได้เทคนิคดีๆ ตามไปดูที่ช่อง OvertimeCo หรือ ฟูฟูจังครับ หรือไม่ก็กดติดตามกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมฮะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะ คลิปนี้ผมขอแค่ 19 ไลค์นะครับ ผมจะดีใจมากนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันไว้ด้วย ผมดีใจมากๆฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนที่ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ